สวัสดีครับเพื่อนๆLINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้ครับผมจะมาทำทีมกากที่สุดสำหรับการตะลุยกับแฟรงกี้ในระดับ Expert นั่นเองคุณผู้ชม เอาละครับทีมฟรีที่ผมเคยทำไว้ นั้นยังดูดีเกินไปครับ โอ้โห ยังดูดีเกินไปอีกเหรอทีมนั้น เอาละครับ ผมว่าสนุกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เกมต้องตึงสุดๆแน่ๆเลยนะครับ เพราะผมคิดมาแล้วนะครับอันดับแรกไปดูตัวเพื่อนกันก่อนเลยครับคุณผู้ชม ตัวเพื่อนเนี่ยผม จะเห็น นามิผ้าขนหนูเยอะที่สุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับแม่มันเป็นแถบเลย ถ้าใครใช้ทีมฟรีๆเนี่ยก็จะใช้กัปตันบากี้ใช่ไหมซึ่งทีมนี้ผมก็ใช้กัปตันบากี้เช่นกันนะครับ ใครไฮโซหน่อยก็จะมีนี่ครับวิสตาดาบดอกไม้นะครับในการเพิ่มพลัง HP ให้กับทีมของเราเยอะๆ จะได้ชาร์จท่าไม้ตายกับลูกจ๊อกก่อนเจอแฟรงกี้ได้เยอะๆ นั่นเองนะครับ ใช้เฮเมโปเทพถังของเราซัดไม้ตายปั๊บเดียวเท่านั้นแหละร่วงเลยนะครับกับแฟรงกี้นะครับผมเอาเลยครับ แต่วันนี้ครับผมจะใช้ใครดี จัดไปเลยนะครับ มี นิโคโรบิน Tropical โอ้โห ใช้นิโคโรบิน Tropical ครับ เรียกว่าฟรีทั้งเพื่อนฟรีทั้งเราครับ และทีมในวันนี้ครับบอกเลยครับ เรียกว่า พี่บอยแน่ใจเหรอ <laughs> ทีมในวันนี้ครับผมจะใช้กัปตันบากี้เลเวล13 ครับ แล้วก็ดอนคริกเลเวล52 ครับเฮเมโปเทพถังของเราครับเลเวล26 ครับ แล้วก็มิสเตอร์ทรีเลเวล42 แล้วก็นี่ครับชอปเปอร์ครับเบรนพอยต์เลเวล23 โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ พี่บอยดูถูกแฟรงกี้มากๆเลยนะ เอาเลยครับผมก็ดูถูกแฟรงกี้นั่นแหละครับ มาลุยกันเลยดีกว่าครับทีมนี้ครับ ตลกแน่นอน <laughs> นะครับผมพี่บอยคิดได้ยังไงนะครับ เอาทีมเลือด 6,000 กว่าๆนี้มาลุยนะฮะ 6,200 เท่านั้นเองนะครับผมเรียกว่าโดนตีทีเดียวก็ปลิวได้นะครับ นี่แน่ใจเหรอ ก็มาดูกันนะฮะว่ายังไงดี โอ้โห ใช้ได้อยู่นะ ก็ตีสายพลังใจเข้าไป ร่วงเลยนะฮะ เอาละครับ ภารกิจของทีมนี้ของเราครับ เราต้องการชาร์จท่าไม้ตายของเฮมเมโปให้ได้นั่นเอง นี่เป็น mission ของเราเลยนะฮะ เอาละครับ ค่อนข้างกดอย่างเคร่งเครียดนะครับ เพราะว่าพลาดทีคือตาย <laughs> นะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นครับเรามาตั้งใจกดกันสักเล็กน้อยนะครับผม ทีมนี้ครับโดน boost พลังกัปตันแล้วก็เพื่อนเนี่ยเพิ่มไปถึง 4 เท่าเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลย นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจกดมากๆเลยครับ ไม่ตั้งใจไม่ได้แน่นอนนะฮะ มีตายมีตาย เอาละฮะโอ้โหเนื้อเยอะอย่างนี้ชอบมากครับชอบมากนะครับผม แจ่มมากๆเอาละครับฮิวไปครับเกือบเต็มแล้วนะ โอ้โหมันเต็มง่ายขนาดนั้นเลยฮะ เรียบร้อยครับไล่ลูกแก้วไปด้วยนะครับผม แบบนี้เราชอบมากๆ ได้ตีเนียนๆเลยครับ เกือบตายโชคดีมากนะครับผมถ้าเจ้าโจรถือปืนตายเนี่ยเพนกวินก็จะตายด้วยนั่นเองนะครับเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้ผมต้องตีให้เขาให้เบาที่สุดอะ ทำไงถึงตีได้เบาที่สุด อ่ะ ชอปเปอร์มีมิสเตอร์ทีครับดูกันครับ ตายครับ <laughs> ไม่รอดนะครับผมพยายามชาร์จท่าไม้ตายให้เยอะที่สุดนะครับจำเป็นมากๆที่ต้องเอาไปใช้ เจอกับ Franky นั่นเอง ถ้าใครใช้เพื่อนวิสต้ามันจะง่ายมากครับ เอาละครับผมเหลือเนื้อไว้ได้ชิ้นหนึ่ง ท่าทางจะไม่เหลือนะครับเจอลูกแก้วแบบนี้เข้าไปนะฮะ เอาละครับผม ยังได้ยังได้ มา ลุยกันเลยตื่นเต้นกันไหม นี่ผมตึงมากเลยนะผมรู้สึกตึงมากๆโอเคค่อยๆตีไปนะ โอ้โหตายเลย เอาละครับยังไงก็เหมือนกันแหละ โดนแม่น้ำตีจะได้ไหม จะได้ไหม เบาๆหน่อยเบาๆโอเคครับ เยี่ยมมาก ตีมา 1,400 เลยทีเดียวนะฮะ เราก็นี่เลยกินเนื้อได้ชิ้นหนึ่งแหม่ เอาละครับผม ว่ายังไงครับทหารเรือกับปูกับเต่าครับ เอาละครับผมร่วงไปครับ ต้องการอีก7 turn เลยทีเดียวโอ้โหใกล้ความจริงนะฮะ ผมว่า โดนปูตีสักที นะครับผม โดนปูตีได้สักทีนึงนะ โอ้โหงี้ตีเต่าก็ แย่แล้วต้องตีเต่า2ที มาครับ damage ปูมา 1,500เลยทีเดียวนะครับ มีเนื้อไหม ไม่มีนะครับไล่เลย โอเค เจอกับ Franky แล้วนะครับคุณผู้ชม Franky นี่ตัวเล็กก่อนตัวเล็กโดนไป 4,088 เกือบตายนะครับผมเพราะฉะนั้นเราตั้งใจกดกันสักเล็กน้อยนะครับ เอาละครับผมกดกันยังไงดี ได้ 80,000 อยู่ได้ 80,000 อยู่นะครับผม แต่ HP เรายังไม่พอไง ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย Franky เนื้อล่ะเนื้อไปไหน Franky เนื้อไปไหน ขอเนื้อหน่อย เนื้อล่ะ เนื้อล่ะไม่จะตายแล้วโอ้โหชีวิตนะครับผม เรียกว่า ต้องใช้ไม้ตายกันเลยทีเดียวเพื่อหาเนื้อนะครับ รักษาเอาตัวรอดไว้ครับทีมเราครับไม่มีเนื้อเลยนะครับผม ไม่งั้นต้องใช้ชอปเปอร์แล้วอะ <laughs> เรียกว่ารันทดสุดๆเลยนะครับทีมพี่บอยนี่มันเกรียนเกินไปนะครับคนทั่วไปอาจจะเล่นไม่ไหวนะครับผมเอาไว้ดูอย่างเดียวแล้วกันนะครับ เอาละครับผมเนื้อโอ้โหมันมาแล้วคุณผู้ชมครับเนื้อมาแล้วนะครับผมในที่สุดครับ2ชิ้นพอดิบพอดีเลยนะครับผม โอ้โหร่วงด้วยนะครับ <laughs> จะไม่ร่วงเนี่ยผมจะร่วงแทนนะครับเอาละครับเจอกับบอส Franky แล้วนะครับผม มาซู เปอร์ โอ้โหมาครับโดนสตองไรท์มาครับเหลือ HP อยู่434นะครับงวดนี้หรือเปล่าไม่ใช่ เอาละครับผมได้เวลาแล้วนะครับกับ เจ้า Franky เนี่ยจะโดนการโจมตีอย่างหนักหน่วงยังไงบ้างครับผมไปลุยกันเลยมาครับผม FH5 แล้วก็แน่นอนครับคอมโบสุดฮิตของเราครับกับชอปเปอร์ครับผม scope หาจุดอ่อนครับแล้วก็จัดการเปลี่ยนสล็อตเนื้อให้กลายเป็นสล็อตบุญนั่นเองนะครับ Chop Chop Festival แล้วก็ท่าไม้ตายของนิโคโรบินครับ Summer เซียนฟลู ดูจะโหดร้ายอย่าร้องไห้เลย Franky นายพลาดแล้วที่มาต่อกรกับเรานะฮะ ตีไป150,000ครับคุณผู้ชม ยังไงเจอ Invisible เข้าไปครับ คิดว่ายอมเหรอมีเกราะใช่ไหมมาครับไม้ตายเทพถังของเราครับมาเลยหุ่นฟางล้างแค้น จัดการลบเกราะที่เขาเพิ่งเพิ่มมาครับ Franky ไม่ต้องร้องขอชีวิตครับร่วงอย่างแน่นอนมาเลย ยูฮู เอาละครับหวังว่าคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับผมจะหาวิธีเอาชนะ Franky ระดับ Expert กันได้นะเห็นทีมผมไหม <laughs> เห็นทีมผมไหมนะครับผมเรียกว่าทีมของผมเนี่ยมาอย่างเกรียนเลยครับแถมมีตึงๆนิดหน่อยใน stage ที่ 9 ด้วยนะครับพยายามหาเนื้อสุดชีวิตเลยนะครับผมแล้วก็มี Accident บาง stage เลยนะครับและถ้าใครเจอกับกิวี่กับมอสแล้วก็ระวังไว้สักนิดนึงนะครับมีร่วงนะครับเจอกับคู่นั้นนะครับผมเพราะว่า HP ที่ผมเตรียมมาเนี่ยไม่ได้เตรียมมารับ damage ของกิวี่กับมอสด้วยนะครับเอาละครับผมผ่านได้แล้วนะครับผมขอขอบคุณ ID เพื่อนโอ้ยด้วยนะครับผมกว่าจะผ่านได้เนี่ย โดนกันไปเท่าไหร่นะ โอ้โหนะครับผมคลิปนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นไป 3-4 รอบนะครับผม เรียกว่า หมดพลังไปหลายหลอดนะครับ โอเคครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผม เห็นทีมระดับนี้ชนะได้เนี่ยคุณผู้ชมอย่าท้อถอยนะครับทีมระดับนี้เอาชนะ Franky Expert ได้ไปแล้วนะครับผมอาศัยดวงนิดนึงนะถ้าใครที่ต้องการอาจจะใช้ทีมกากมากๆในการล้มแฟรงกี้เนี่ยต้องมีดวงนิดนึงด้วยนะครับเรียกว่าผมไม่มีเนื้อชิ้น2ชิ้นนั้นก็ มีตายนะครับโอเคครับคุณผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับว่าจะมีการรีวิวของตัวละครอะไรออกมาบ้างนะครับผมก็จะทยอยทำให้นะทำไม่ค่อยทันเลยเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆทุกๆคนผ่านไปด้วยกันนั่นเองกับแฟรงกี้ของเรานั่นเองนะครับ Expert นั้นไม่ยากอย่างแน่นอนไว้เจอกันคลิปหน้าเลยครับคุณผู้ชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม